ลำดับที่สี่ การทำในรูปแบบเดินจงกรมวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นั่งสมาธิโดยดูร่างกายหายใจวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที สวดมนต์ สิบห้าถึงสามสิบ นาที รวมการภาวนา สาม ชั่วโมงต่อวัน ในชีวิตประจำวันดูร่างกายเดินร่างกายเคลื่อนไหว ดูความรู้สึกสุขทุกข์ โลภโกรธหลง เห็นจิตที่ไหลไปทางหู ตา จมูก ลิ้น กายใจ แต่ยังไม่บ่อย มีสามคำถามค่ะ หนึ่ง การปฏิบัติภาวนาแบบหลงรู้ เราจะไม่ได้สัมผัสกับจิตรวมแบบการเข้าฌานใช่หรือไม่
มีข้อเดียวใช่ไหม
คำถามที่หนึ่งค่ะ
จิตรวม รวม รวมได้แต่มันแต่ลักษณะการรวมไม่เหมือนกัน
รวมได้
อันนั้นรวมไปรวมอยู่นอก มันส่งออกนอก ส่งไว้ที่ไหนก็ไปรวมที่นั่นน่ะ แล้วรวมใส่ก็ไปแนบกับอารมณ์ อันนี้รวมแบบมันย้อนเข้ามา เข้าหาฐานจิต รวมแล้วกลายเป็นผู้รู้ผู้ตั้งมั่นขึ้นมา มันก็รวมทำไมไม่รวมรวม เพราะจิตมันปล่อยภาระอื่น มันก็ต้องกลับมาอยู่ที่กับตัวเอง มันก็ชัดขึ้นมา อันนึง มุ่งเข้าหาความสงบมันเรียกรวมแบบส่งออก เข้าไปอยู่กับอารมณ์ อีกอันนั้นรวมลงที่จิต แล้วก็กลายเป็นผู้รู้ผู้ตั้งมั่นขึ้นมา สมาธิไม่เหมือนกัน อันนึงอาจจะมีโมหะแทรกก็ได้ ถ้าทำไม่เป็น มักจะเผลอเพลิน อีกอันนึงไม่มีโมหะ ไม่มีนิวรณ์ห้า อีกอันแบบที่รวมแนบนั่นนะนิวรณ์ห้าแทรกง่ายมาก เพราะมักจะเคลิ้ม
ค่ะ ข้อสอง การปฏิบัติภาวนาแบบหลงรู้ เป็นไปได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาใช่หรือไม่
ภาวะ การรู้ลงที่จิตและการทำอารมณ์สมถะอันนี้ ยังจัดเป็นสมถะอยู่ แต่เป็นสมถะที่ประกอบ ด้วยการเจริญสติ ทำจิตตานุปัสสนา คือ อารมณ์ของสิ่งที่เกิดสติเกิดจากอารมณ์ของจิตเป็นหลัก ถ้าสมมุติว่าดูดูหลงแล้วรู้ เพราะนั้นเนี่ย การที่เกิดสติหรือเกิดความรู้สึกตัวเนี่ยใช้อารมณ์ทางใจเป็นหลัก อารมณ์ทางกายเป็นส่วนน้อย ซึ่งตรงข้ามกับอย่างอารมณ์อย่างสายหลวงพ่อเทียนเนี่ย ให้ขยับกายรู้สึก อันนี้ใช้อาการทางใจเป็นกายเป็นหลัก ให้เกิดความรู้สึก แต่เมื่อเกิดแล้วมันก็อันเดียวกัน จิตอันนั้นใช้อารมณ์ทางกายเยอะ เยอะกว่าอารมณ์ทางใจ แต่นี่ใช้อารมณ์ทางใจมากกว่าอารมณ์ทางกาย แต่มันก็สลับไปสลับมา เพราะบางคนก็ถนัดอันนี้ ไม่ได้มีว่าอันไหนหรือมากกว่าอันไหนหรอก ทั้งหมดมุ่งไปสู่ความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวนั่นแหละก็คือทำให้เกิดสมาธิ ชั่วขณะ แต่กำลังมันยังไม่ตั้งมั่นกำลังมันน้อยต้องทำบ่อยๆจนมันกำลังมันเยอะขึ้นถึงจะเห็นภาวะตั้งมั่นขึ้นมา บ่อยๆมันก็แค่รู้สึกแวบๆดับแวบๆดับทำมากๆก็ตั้งมั่นขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดอ่าบางทีเรา เราทำไปเราเห็นว่าเมื่อกี้เมื่อกี้หลงไปแล้ว แล้วก็ เอ่อกลับมารู้หลงแล้วก็รู้แล้วก็รู้สึกว่ามันมันบังคับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ถ้าในลักษณะนี้มันก็เหมือนกับเห็นความ เห็น
คือถ้าหลงแล้วรู้อันนั้นเราก็เจริญสติแต่ถ้าตั้งมั่นเนี่ยมันเห็นว่าไอ้สิ่งที่หลงไปรู้บังคับไม่ได้อันนั้นเป็นการเจริญปัญญาแต่
เดินปัญญาได้เลยค่ะ
เราจะต้องไม่คิดนำประเด็นชอบไปเห็นมากมายเนี่ยคือ เราอ่านเยอะเราก็พยายามเอาไปเทียบเคียง ทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องไปไหลไปทางตาเริ่มต้นอย่าไปเอาเยอะเขาเรียกว่าเอาจนเกินจนกระทั่งเอาปัญญาไปนำ นำตัวสมาธินึกออกป่ะ พยายามเอาไอ้ที่ที่อ่านไปเทียบเคียงอ่ะ ทิ้งไปเลยรู้เฉพาะที่จะเป็นที่ปัจจุบัน สุดท้ายเมื่อกำลังสมาธิมากมันไปรู้เอง คือมันก็รู้อันนั้นแหละตามที่เราอ่านนะแต่มันรู้ด้วยที่กำลังของความตั้งมั่นเป็นตัวนำออกไปไม่ใช่เคลื่อนจิตออกไปดู ถ้าเคลื่อนจิตไปดูเนี่ยมันจะกลายเป็นสมาธิที่อยากประกอบด้วยความอยากส่งจิตออกไปดู เหมือนบอกว่าหลวงพ่อบอกว่าเมื่อเราตั้งมั่นเนี่ยมันเห็นความเกิดดับอยู่กลางอกถูกไหม คนฟังก็เออต้องไปดูอย่างนั้นเว้ยถึงจะถูก เรื่องสมาธิตัวเองไม่พอเลยก็พยายามเพ่งจิตไว้กลางอกเพื่อไปดู พอเพ่งอยากดูเนี่ยมันไปด้วยตัณหานะ มาทำด้วยกิเลสตัณหานะเห็นเหมือนกันนะแต่เพ่งเข้าไปอยู่ในนี้ก็แน่นเห็นเลยแหละอยากเห็นก็เห็นแต่จิตนั้นเข้าไปจมอยู่งั้นนะแล้วก็อึดอัดแน่นสุดท้าย ก็ติดเพ่งมาอยู่ข้างในเพราะอะไรเพราะว่าสมาธิยังไม่ได้ เห็นนะเห็นถูกแต่ว่าตัวจิตไม่ถูก เลยไม่เกิดประโยชน์
ข้อสาม สามารถเห็นว่าจิตไม่ใช่เราบังคับไม่ได้ แต่ว่าเห็นว่ากายไม่ใช่เราได้ยากกว่า ได้หรือไม่ อย่างร่างกายหายไปอันนี้ไม่เข้าใจเลยว่าเป็นอย่างไร
อันที่หนึ่งนะ อันนี้ปัญญามนำมากเลย อันนี้กลับไปทำสมาธิให้มันตั้งมั่นทั้งหมด นี่จิตไปติดว่างอยู่ข้างนอกนะ ไม่รู้ของเก่าทำสมถะแบบไหนมา หรือไปปล่อยจิตถ้าไม่ทำก็แสดงว่าจิต ไปยึดความว่างมากไป อะไรก็ว่างหมดไม่เอานะ กลับมารู้เนื้อรู้ตัว มันติดมันไม่เข้าฐานไปว่างอยู่ข้างนอกพอว่างหมดมันไม่มีเลย เพราะเราไปจับที่ความว่าง กลับมารู้สึกเนี่ยกลับมารู้สึกกายมันเยอะขึ้น เนี่ยเคลื่อนไหวรู้สึก ยืนนี่มันยืนเดินจงกรมยังไงอะ เดินให้ดูดิ เดินแบบนี้นะเขาเรียกว่าเพ่งกายรักษาประคองไว้ประคองจิต ประคองเหมือนเราถือน้ำแก้วหนึ่งที่ล้นๆน่ะแล้วก็ยกไว้อย่างนี้ตลอด ไม่ให้น้ำกระชอก นึกออกไหม เหมือนมือยกน้ำที่ปิ่มๆแล้วก็เดินเลี้ยงไว้อย่าให้น้ำมันหกอ่ะ เออพอดีเมื่อยเมื่อไหร่ก็น้ำก็กระชอกที เกร็งมาตลอดเดินแบบมีภาระไง เดินแล้วเหนื่อยนะเดินแล้วเหนื่อยเหนื่อย เอาใหม่ยืนสบายๆเดินงี้ไม่รอดหรอก เดินจงกรมเดินแล้วเป็นทุกข์ เห็นทุกข์ไวนะ ยืนเฉยๆก่อน ถ้าเดินวิธีผมนะไม่ต้องดูอะไรเลยยืนสบายๆนะ จับอาการสะเทือนอย่างเดียว ไม่เพ่งไม่เพ่งไม่รักษาปล่อยทิ้งเลย มันจะเผลออะไรก็ช่างมัน ยิ่งไปกดมันจิตไม่ไปกดมาคับมันนะเดี๋ยวมันจะอาละวาดคือมันจะเผลอแรงเลยตอนนี้มันจะคิดแรงเลยเพราะเราไปข่มมันไว้ เราไปบังคับมันไว้อะเหมือนเอาลิงมาเอาลิงเอาเชือกมารัดมันไว้ ให้มันอยู่สักสองสามชั่วโมงพอปล่อยมันนะมันบ้าคลั่งเลยนะมันวิ่งแหลกกันตอนเนี้ยอืม เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักผ่อนมันยืนสบายๆมันจะหลงก็ช่างมัน ไม่ต้องห้าม เวลาสังเกตว่าถ้าเราจับอาการสะเทือนเนี่ยขากระทบปุ๊บจิตสะเทือนรู้สึก ต้องกระทบเนี่ยขากระทบพื้นทีนึง กระทบแรงหน่อยหัดไหมตอนหัดกระทบแรงหน่อย ให้มันสะเทือนทั้งตัว ไม่ต้องลงไปดูไม่ต้องย่อตัวกระทบธรรมดา เห็นว่าร่างกายมันร่างกายมันมีภาวะสะเทือนเกิดขึ้น สะเทือนมันอยู่ต่อหน้าป่ะ อย่าไปเพ่งดิ ให้รู้สึก ไม่ต้องเพ่งอ่ะอันนี้เพ่งมากไป เพ่งมากไป ยังเพ่งอยู่ ยืนสบายๆไม่ต้องตั้งไม่ต้องทำเยอะทำเล่นๆน่ะ ไม่เล่นแล้วมันรวบใหญ่แล้ว ห้องนี้ร้อนหรือเย็น เออเย็นใจรู้ธรรมดาเห็นไหมทำไมตอบได้เลยว่าเย็น อันนี้หลุดแล้วเห็นไหม พอเปลี่ยนอารมณ์ไปร้อนเย็นหลุดเลย มันใช้ความรู้สึกรู้ความเย็นอ่ะ ใจมันเบามันใช้รู้สึกไม่ต้องไม่ต้องรู้อะไรมันรู้เองเวลาสังเกตเวลาขากระทบสะเทือนอ่ะมันก็รู้เองเหมือนกันถ้าเราไม่ตั้งใจไปรู้มันก็รู้ กระทบเนี้ยมัน มันไม่ได้กระทบแล้วมันเดินย่อง กระทบให้ดูนี่เอาขากระทบเนี้ย ทีเดียวทีเดียวแล้วให้มันสะเทือนให้รู้สึกอ่ะ รู้สึกไหม รู้สึกก็รู้สึกก็รู้สึกอย่าเพ่งทำไมอ่ะ รู้สึกก็รู้เลยอ่ะรู้เลยแต่เวลาของจริงไม่ต้องแรงขนาดนั้นแต่ว่านี่ยกตัวอย่าง ใจไม่ต้องเคลื่อนใจไปอยู่ข้างหน้าดิ ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันเออยืไม่ต้องทำไม่รู้ไม่ชี้อ่ะต้องกระทบใหม่นะ อ่านั้นถูกเลยมันแค่นั้นเอง ไอ้นี่พยายามไปเพ่งอีกแล้ว อย่าซอยเท้าถี่ๆดิซอยเท้าถี่ๆมันก็พยายามไปดูซ้ำๆๆก็เพ่งดิครั้งเดียวแล้วมันดับไปเลิก ใจปล่อยดิ เนี่ยมาคนเพ่งเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเพ่งว่างๆต่ออีก ไม่ต้องเพ่งปล่อยไปเลยทีเดียวแล้วเลิก คิดนู่นคิดนี่ไป เออกระทบแล้วคิดนู่นคิดนี่ไป เออคดีขึ้นหน่อย เออจะหลงแล้วช่างมัน เออเห็นไหมดับไปไหมสะเทือนดับเริ่มต้นใหม่ ไม่เพ่ง เพ่งดูอะไรถามก่อนเพ่งอะไร ตอบที่เพ่งอะไร บอกไม่ให้ดูอะไรเลยเห็นไหมไม่ได้เคยบอกให้ดูตรงนั้นที่ไหน ทำนอกเหนือคำบอก ผมบอกไม่ต้องรู้อะไรเลย ไม่ต้องรู้อะไรเลยมันรู้อยู่แล้วอาการสะเทือนน่ะมันใช้ระบบประสาทรับรู้ ไม่ต้องทำท่าเลยเลยมันทบธรรมดาเนี่ยนั่งคุยกับใครยังกระทบยังรู้เลย ไม่ต้องไปจ้างขนาดนั้น มองมองป้ายดิแล้วก็ทบดิ รู้ไหม ทำไมรู้อ่ะไม่ต้องมองร่างกายเลย มันไม่เกี่ยว ใจไปอยู่นี่ยังรู้เลยเพราะมันใช้ความรู้สึก อ่ะถ้าเข้าใจอย่างนี้ลองกระทบใหม่ดิ อ่ะดีขึ้นแล้วเห็นมาแค่นั้นเอง เอาใหม่ ฮะ อย่าไปเก่งดิกระทบอ่ะปล่อยธรรมดาเลยให้ปล่อยให้เป็นเรื่องของร่างกาย ไอ้นี่เอาใจไว้ประคับกายเห็นไหม เวลาประคองก็ยากเงี้ย ไม่ต้องไขว้หลังถ้าไขว้หลังก็เข้าทางเลย เล่นเล่นนิดเล่นเล่น ยังไม่ให้เดินอ่ะ เพราะมันทำไม่ถูก จะรีบเดินไปไหน อืม กระทบให้ถูกก่อนถ้าไม่ถูกไม่ต้องเดินอ่ะ อันนี้เพ่งกดเห็นไหม ขนาดไม่เดินมันยังกดอย่างนี้เลยยิ่งเดินยิ่งกดหนักเลย อันนี้หนักเนี่ยเนี่ยกดบังคับเหมือนเดิมเพ่งเข้าไปเพ่งเข้าไปเอาเห็นไหมว่าเพ่งอยู่อ่ะ เห็นไหม เออนั่นแหละปัญหา กระทบรู้สึก เนี่ยเวลาติดเพ่งมันยากเนี่ย เนี่ยซอยยิ่งซอยเท้ายิ่งเพ่ง เขาพยายามไปดูอะไรต่อเนื่อง กดเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ ไม่เป็นไรไปจำไว้ที่บอกแล้วไปลองซ้อมอยู่คนเดียว รีบเอาไม้ออกเลยเครียด